จับจับจับจมือจมอจับมือจับมือมาเลยเราม่ให้ลุเล่นมามาไ่นทหันเจ้าอาสแดงไฟตั้ิงคือร้อนเินยิ้คอยอยู่แล้วอย่เมาอีกแล้วจะโม้หรอคืนนี

ครบน้องนะบุญเ้มีมนายังชีได้หมองกันอนงต่้าตอนอหนาอหน้า่อหน้าอหน้าต่อหน้าอหน้าตอน้า่อ้่อหน้าต่น้าต่อหนน้้าต่อหน้อ้าต่อหนน้าต่อน้าาต่อห้น้าาต่อหน้าต่ห้าต่่อหน้าห้าตน้าตนต่อหน้า้าตห้าต่อหน่อนน่อ เอาแม่ยังมาล้างใช่ไหมจิ๊กโก้รออยู่โอ้ยไร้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 แค่ไม่เจือแล้วไม่ต่อเลยน้ำของมาเป็นเกลียวเป็นตุ้ยเนอะแล้วทำมาคู่คู่เนี่ยไม่ตีจะบ่อหรอเนี่ยเพราะนั่นจะช่วยจะบ่อใช่ ร้านขครับู่้านขครับู่ไู่ใโอ้ยพระควันได้ไปาไปน้เขาเลยไปน้เขาาดึงมาเลยเนาะเกียวกับจิ้ิ้เียนะหินเขายันมาหินเขาไนยนเา 아, <laughs> 정말로. <laughs> कोले डोले आ यु गोले आ यु गोले